สวัสดีครับ ผมนายสายชน pusakul นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บข้อมูลประชากรนะครับ ในพื้นที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ การเก็บข้อมูลของเรามีสองส่วนนะครับ คือการเก็บข้อมูลโดยการใช้คอมพิวเตอร์ กับการเก็บข้อมูลโดยใช้แฟ้มครอบครัวนะครับ วันนี้เรามาจะแนะนำวิธีการเก็บข้อมูลโดยใช้แฟ้มครอบครัวครับ ดังมีหน้าต่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีแยกเป็นรายหมู่นะครับ ซึ่งแยกตามสีนะครับ อย่างเช่นสีเขียวเนี่ยแสดงของหมู่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในเขตรับผิดชอบของเราเนี่ยมีด้วยกันหกหมู่นะครับ ดังแยกตามสีต่างๆนะครับ เป็นหกสีนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ว่าในส่วนประกอบของแฟ้มข้อมูลของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ เริ่มแรกเริ่มแรกนะครับ คือที่หน้าปกของเรานะครับ ประกอบด้วยบ้านเลขที่นะครับ แล้วก็หมู่ที่นะครับ แล้วก็มีแผนที่นะครับ แล้วก็มีผู้ที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่คอยดูแลของเราในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผู้ที่เราสามารถติดต่อคนในบ้านได้นะครับ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะครับ ที่เราต้องติดตามกรณีว่าเราต้องตามเยี่ยมหรือตามผู้ป่วยนะครับ ส่วนสำหรับข้างในนี้ประกอบด้วยแผนที่นะครับ ซึ่งแผนที่นี้แสดงถึงหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ระบุว่าบ้านเลขที่นี้ เราก็มาร์กสีไว้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อง่ายในการเข้าไปในพื้นที่ของบ้านหลังนั้นนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปคือข้อมูลนะครับ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของหลังคาในในบ้านหลังนี้นะครับ ประกอบด้วยอาจจะเป็นชื่อหลายๆคนนะครับ อาจจะประกอบด้วย เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็มีลักษณะของเพศ แล้วก็ความสัมพันธภาพ หรือเป็น เป็นบุตรหรือเป็นหลานนะครับ หรือเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ระบุวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ศาสนา แล้วก็สถานภาพนะ แล้วก็การศึกษานะครับ รวมถึงการแพ้ยาด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือมีการแบ่งละแวกของอสมที่ชัดเจนนะครับ ว่าอสมท่านใดรับผิดชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแกนนำครอบครัวนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในบ้านเองนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือของผังเครือญาตินะครับ ซึ่งแสดงเป็นรุ่นๆไปนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้แบ่งเป็นสี่รุ่นนะครับ หรือสี่ครอบครัวนะครับ ก็คือ ครอบครัวที่หนึ่ง ครอบครัวที่สอง ครอบครัวที่สาม แล้วก็ครอบครัวที่สี่นะครับ อันนี้จะบ่งบอกถึงการดูของการเกิดโรคเรื้อรังได้นะครับ ซึ่งถ่ายทอดจากพันธุกรรมนี้ก็สามารถแสดงออกตรงผังเครือญาติได้นะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับ คือข้อมูลเรื่องการรักษาพยาบาลนะ คือการเก็บข้อมูล ผู้ป่วยที่มารับบริการก็มีการกรอกชื่อนะครับ แล้วก็ประวัติการแพ้ยาหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วอาการที่เราพบนะครับ ผู้ป่วยมาด้วยอาการอะไร แล้วก็เราให้บริการจ่ายยาอะไรไปนะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยเซ็นชื่อทุกครั้งเมื่อมารับบริการนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับคือ บันทึกการวางแผนครอบครัวนะครับ ซึ่งผู้ป่วยที่มารับ บริการวางแผนครอบครัวเราก็จะกรอกชื่อนะครับ แล้วก็ จำนวนบุตรที่ ที่เขามีอยู่นะครับ แล้วก็การวิธีการคุมกำเนิดจะเป็นพวกยาฉีดหรือยากินนะครับ แล้วก็มีการนัดในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะครับ เป็นบัตรสีชมพูนะครับ ก็คือบันทึกการตรวจสุขภาพของเด็กนะครับ หรือการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับ โดยมีการกำหนดวันเกิดนะครับ สถานที่คลอด แล้วก็เด็กนี่คลอดแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการนัดการฉีดวัคซีนนะครับ ในกรณีที่ว่ามาไม่ครบตามนัด เราก็สามารถดูได้นะครับ หรือว่านัดครั้งต่อไปเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถสืบค้นได้นะครับ สำหรับในส่วนต่อไปนะก็คือบัตรบันทึกโรคเรื้อรังนะครับ หรือความพิการในผู้ป่วยบ้านนั้นนะครับ ยกตัวอย่างผู้ป่วยที่เป็นโรคโรคความดัน หรือเบาหวาน หรือโรควัณโรคนะครับ เราก็กรอกข้อมูลของเขาเนี่ยลงไปในอันนี้เพื่อเป็นการติดตามผู้ป่วยต่อไปนะครับ สำหรับ ต่อไปนะครับ คือบัตรบันทึกการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยมาตรวจสุขภาพปีละหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะมีการกรอกประวัติการรับบริการนะครับ เช่น มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะครับ มีการวัดรอบเอว หรือค่าค่า บี เอ็ม ไอ นะครับ หรือบางรายนี่มีการตรวจเต้านมด้วย เราก็กรอกข้อมูล หรือว่าบางรายมีการตรวจสุขภาพโดยการเจาะเลือด เราก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพใช้นะครับ คือการบันทึกการเยี่ยมบ้านนะครับ ก็คือชื่อผู้ป่วยว่าป่วยด้วยโรคอะไร มีการเยี่ยมบ้านอย่างไงนะครับ แล้วก็ปัญหาของเขาคือปัญหาอะไร แล้วเราจะให้วิธีทางแก้ไขเขายังไงนะครับ แล้วก็เราก็มีการวางแผนการรักษาแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการกำหนดครั้งการเยี่ยมต่อๆไปนะครับ สำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับ ที่การเก็บข้อมูลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก็คือการข้อมูลด้านสุขาภิบาลนะครับ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างเช่นน้ำฝน โอ่งน้ำเนี่ยเพียงพอไหม มีส้วมใช้ไหม มีความบ้านแข็งแรงไหม หรือว่ามีการควบคุมแมลงหรือไม่ หรือว่าการกำจัดเรื่องขยะ กำจัดแบบไหนนะครับ หรือว่ามีการใช้สมุนไพรในบ้านหรือไม่นะครับ เป็นข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ประกอบอยู่ในของแฟ้มครอบครัวที่เราเก็บข้อมูลนะครับ หนึ่งบ้านคือใช้หนึ่ง หนึ่งแฟ้มนะครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นการสืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเก็บข้อมูลของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้เราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ